ด้านซ้ายของท่านนะครับคนที่หล่อมากกว่าคนทางซ้ายเนี่ย คนทางขวานี่ชื่อภควัฒน์ บุญการุณนะครับ คนทางซ้ายนี่ชื่อพิสิทธิ์ชื่นวิเศษนะครับ สองท่านนี้เนี่ยเล่นมาจากไม่เป็นเลย นะฮะเอางี้ตรงนี้ผมสัมภาษณ์ให้พูดกันเลยแล้วกันพวกเราจะได้มีกำลังใจว่าเราไม่เป็นวันนี้แล้ววันหนึ่งข้างหน้าเราจะเล่นเป็นจริงหรือ คนนี้เป็นทั้งได้เป็นทั้งเนได้คนนี้ตอนนี้เป็นได้ที่เนรคุณไม่ใช่ navigator อาทิตย์ที่แล้วเกือบเนรคุณแล้วเชิญ
สวัสดีครับ ขอเล่าตั้งแต่เล่นครั้งแรกเลยนะครับ ขอเบียร์นิดนึงได้ไหม พอได้ไหล ก็เล่นครั้งแรกประมาณปี 43 นะครับจริงๆก็คือเล่นปีละครั้ง หมายถึงการเล่นครั้งแรกของผมนี่ คือมีคาราวานที่ขอนแก่นแล้วก็ตัวผมเองอยู่นครราชสีมา แล้วก็บริษัทเนี่ยพาไปแต่ว่าเราก็ไม่เคยเล่นนะครับ ครั้งแรกที่ผมเล่นผมเป็นเนแล้วก็ให้พี่อีกคนหนึ่งเป็นคนขับก็ขับไปเรื่อยๆพอเล่นจบ แล้วก็ มีเกมเล่นตอนสุดท้ายพอดีเล่นเกมได้ดีหน่อย วันนั้นได้อันดับประมาณอันดับ6ได้กระเป๋าเป้ไปประมาณใส่ตัวผมได้อะไรกัน ก็ดีใจครับเพราะว่าครั้งแรกในชีวิตเราเล่นได้ แล้วปีต่อมาคือปีละครั้งนะครับไม่ได้ตามเล่นขนาดนี้คือปีละครั้ง ทุกๆครั้งที่เล่นก็คือจะถามอาจารย์ว่า เล่นยังไงถึงจะชนะ แต่อาจารย์บอกว่างานพวกนี้จะไม่เล่นใช้วัดฝีมือมากแต่ว่าถ้าเราพอเล่นได้แล้วเล่นเกมได้ก็โอเคก็ส่วนมากก็จะมีดวงเข้ามาด้วย ผมเล่นจริงจังก็เป็นปี41กับ48เนี่ยครับแล้วก็ โดยปกติก็คืออาจารย์จะมีการอบรมแต่ ภาคอีสานเนี่ยจะไม่มีโอกาสอบรมเพราะว่าทาง dealer บริเวณนั้นก็จะไม่ให้การสนับสนุนเท่าไหร่นะ ผมพยายามที่จะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์แต่อาจารย์ไม่รับเพราะว่ามันไม่มีเปิดไงครับแต่สนามนี้ก็อาจารย์ให้โอกาสแต่ว่าที่ผมมาแข่งที่ผมมาอบรมในวันนี้ผมกล้าพูดตรงๆว่า ถึงผมจะได้คะแนนเท่าไหร่แต่ว่าถ้วยใน6ใบนี้ผมจะไม่ขอรับผมจะดูแต่คะแนนของตัวเองเท่านั้นแล้วก็ให้พวกลูกเรียน ขอบคุณครับ โดยปกติถ้าเป็นเนแล้วไดไม่ยากนะครับ คือไดจะเป็นรองเนคือความสามารถที่เก่งที่สุดตอนนี้คือเป็นเนเพราะว่าถ้าเนสั่งเลี้ยวซ้าย ถ้าได้เลี้ยวขวาก็ล่มอะครับ มอเตอร์ไซค์ล่มแน่นอนเหมือนกันเมื่อกี้ที่ดูวิดีโอใช่ไหมฮะ สั่งมือชี้อย่างเดียวนี่ไอ้ได้วิ่งวนอย่างเดียวเลยไปไหนไม่ได้เพราะว่าเพราะเนนะครับจะหลงไม่หลงโทษเนคนเดียวแต่ว่าถ้ามีความรู้สึกว่าตัวเราไปไม่ได้ครับถ้าเนไปไม่ได้ ก็ให้ได้ดูอีกรอบหนึ่งจะทำให้ทั้งคู่แข่งด้วยกันสองคนนะครับอย่าคิดว่าตัวเราเป็นเนแล้วเราสั่งได้ได้อย่างเดียวคือถ้าเราพาเขาหลง คะแนนของเรามันก็ไม่ดีครับก็ช่วยๆกันครับแข่งสองคนดีกว่าคนเดียวครับสองคนดีกว่าคนเดียวครับ
นั่นก็จะเป็นรายละเอียดคือให้กำลังใจกันจากคนคนหนึ่งที่ยังไม่เคยเล่นเหมือนพวกเราเนี่ยเล่นไม่เป็นแล้วก็ชอบสนุกสนานสนใจก็ประสบความสำเร็จไม่ใช่มีเพียงน้องคนเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยมีอีกเยอะเลยครับในหลายๆจังหวัดที่เราเคยไปทำอุตรดิตถ์ก็มีคนหนึ่งเก่งเป็นผู้หญิงนะฮะอุบลราชธานีก็เก่งเป็นผู้หญิงนะครับ เชียงรายนะฮะผู้หญิงผมถึงแปลกใจนะทำไมทุกแห่งเนี่ยมันออกมาแบบเดียวกันหมดว่าผู้หญิงเนี่ยเก่งวันนี้ผมกล้าพูดเลยผู้หญิงเนี่ยรับถ้วยรางวัลแน่นอน ตัวนี้ครับ บวกโอ้ไปบวกใคร เจอสี่แยกบวกกับ10 ล้อเลย เนี่ย โอ้เยี่ยมนะฮะจริงๆแล้วที่คุณพูดมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยนะผมจะบอกให้คือพยายามสื่อให้เข้าใจแต่ว่าในแต่ละทีมแต่ละคู่เนี่ยอาจจะสื่อไม่เหมือนกันนะครับอย่างในลักษณะ เนี้ยเรียกตัว y ถูกต้องถ้าเราให้หัวลูกศรไปทางขวาเราเรียกว่า y ไป ถูกต้องนะครับ แยกซ้ายร่วมแล้วร่วมไปไหนอ่ะ ยังไม่เคลียร์นะถูกไหมแยกซ้ายร่วมมันไม่เคลียร์ ใช่ไหมนี่ผมตะกี้บอกว่ามันจะมีลูกศรอยู่ทางซ้ายไงคือให้เลี้ยวซ้ายนั่นเองเดี๋ยวก่อนผมชี้ดีกว่าเอา ดูซิยังสนใจอยู่หรือเปล่าอ่ะน้องที่เกาะคางเนี่ยคุณแหละ ทะแยงซ้ายแล้วไปไหนอ่ะทะแยงรู้แล้วมันทะแยงซ้ายแล้วไปไหนไม่เคลียร์ เดี๋ยวนะอ่ะนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวนี้นะ แยกลงซ้ายแยกลงซ้าย นะครับ โอ้ยาวไปน้องยาวไปเอาสั้นๆตอนนี้มีคนที่ได้3 คำเนี่ยเราสื่อได้เนี่ยมีอยู่2-3 คน แยกซ้าย แยกซ้าย ผมว่ามันจะยากไปเพราะว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่เคยผมอยากจะบอกว่าในคำสั่งที่มันซับซ้อนหรือว่ามันไม่สามารถจะหาคำอธิบายได้เนี่ย นะครับ คุณต้องสื่อกันให้ได้ว่าพอพูดอย่างนี้ปั๊บมันคืออะไร